สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์บอนดำสตูลนะคะ ด้วยการผ่าหัวค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากเลยค่ะ หัวเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มได้หลายสิบต้นเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หัวบอนดำสตูลนะคะ นี่คุณยายตัดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เหลือครึ่งเดียวนะคะ ก็จะมาทำให้ดู วิธีการที่เริ่มแรกก็คือพอเราได้หัวมาแล้วเราก็มาดูค่ะ ตรวจดูถ้ามีรากมีอะไรดำๆนะคะ เราก็ตัดออกนะคะ ดึงออกให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจดูด้วยว่ามีตรงไหนซึ่งช้ำเน่านิ่มหรือเปล่า ถ้ามีต้องตัดออกเลยนะคะ ตรงไหนที่เน่าตัดให้หมดตรงที่เน่าเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดมีดก่อนเลยค่ะ มีดต้องเอามีดคมๆนะคะ มีดคมๆก็ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะทำความสะอาดนะคะ เช็ดมีดให้สะอาดเลยค่ะ น้องเขาจะได้ ไม่มีเชื้อรานะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดมีด พอเช็ดทำความสะอาดมีดเสร็จทีนี้เราก็มาผ่าแล้วค่ะ การผ่านะคะ เราพยายามค่ะเนี่ยค่ะดูตุ่มตานะคะ ตุ่มตาอย่างเงี้ยค่ะ ตุ่มตาที่เขาจะงอกออกมาเป็นต้นนะคะ พยายามตัดให้แต่ละชิ้นเนี่ยติดตุ่มตาแล้วก็มีทั้งเปลือกนะคะ เปลือกด้านนี้แล้วก็เนื้อนะคะ เอาละคุณยายก็เล็งแล้วค่ะ ตรงนี้มีตุ่มนะคะ คุณยายก็จะตัดตรงนี้เลย คุณยายจะไม่ตัดเล็กมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดชิ้นใหญ่สักหน่อยหนึ่งส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งได้นะคะ ถ้าเราตัดใหญ่หน่อยนึงเนี่ย เวลาที่เขางอกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะโตเร็วค่ะ อันนี้คุณยายก็จะแบ่งแค่2เองนะคะ แต่บางท่านอาจจะแบ่งได้อีกนะคะ เป็น4ชิ้น คุณยายแบ่งแค่นี้ค่ะ แล้วก็มองตุ่มตาค่ะ ตุ่มตาประมาณอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ตัดให้ติดตุ่มตานะคะ ติดทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งเปลือกนะคะ ในแต่ละชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ อันนี้น่าจะได้สักนะคะ อีกสัก2ชิ้น นะคะ อันนี้ นี่คุณยายตัดไปแล้วก็เลยเอาปูนทาไว้แห้งแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ตุ่มตาอยู่ประมาณนี้ เราก็ตัดนี้ นะคะ ชิ้นใหญ่เลย ได้แล้วค่ะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ต้องล้างน้ำค่ะเพราะว่าเขาจะมียางนะคะ เนี่ยก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ ล้างให้ยางหมดนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ เขาจะมียางค่ะ ยางลื่นๆเนี่ยค่ะเราก็พยายามล้างยางลื่นๆเนี่ยค่ะ ให้หมดนะคะ เมื่อวานที่คุณยายทำเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับที่จะทำคลิปวันนี้ก็ล้างประมาณ3น้ำนะคะ นี่ได้1น้ำแล้ว ล้างสักประมาณ3น้ำนะคะหรือจนกระทั่งที่เป็นเมือกเมือกนะคะลื่นๆนะคะหมดค่ะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านนะคะก็ต้องสังเกตเอาเวลาล้างว่าหมดเมือกเมือกลื่นๆหรือยัง ถ้ายังไม่หมดนะคะเราก็ล้างจนกว่าจะหมดนะคะ ให้ยาง ลื่นๆนี่ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปแช่ที่น้ำปูนค่ะน้ำปูนที่ทานกับหมากนะคะ เอาไปแช่เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ คุณยายใช้พื้นบ้านเลยนะคะป้องกันเชื้อราเนี่ยหมากที่ทาน ปูนที่ทานกับหมากเนี่ยค่ะใช้ได้ผลจริงๆค่ะป้องกันเชื้อราได้เราไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ ใช้สิ่งพื้นบ้านที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยนะคะไม่เกี่ยวข้องกับสารเคมีให้มันมากนัก อยู่กับธรรมชาติให้เยอะขึ้นค่ะอยู่กับสารเคมีให้น้อยลงค่ะ ชีวิตของเราก็จะได้ยืนยาวนะคะ สามน้ำนี่คุณยายจับดูแล้วก็ความลื่นไม่มีแล้วค่ะ ความลื่นของยางนะคะ พอเราล้างจนสะอาดแล้วนะคะทีนี้เราก็ไปป้องกันเชื้อราให้น้องเขาค่ะอย่างที่คุณยายบอก ก็ผสมนะคะปูนทานหมากนะคะกับน้ำเปล่าๆเนี่ยค่ะคุณยายไม่ได้ใช้เร่งรากอะไรเลยนะคะบางคนก็จะใส่น้ำยาเร่งรากไปด้วยเนี่ยค่ะ ผสมเรียบร้อยละก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปไว้ประมาณ15นาทีค่ะพอถึง15นาทีแล้วเราก็เอาไปตากนะคะ ตากผึ่งลมนะคะไม่ต้องไปตากแดดนะคะไปผึ่งลมให้แห้งเอาละทีนี้ ไอการผึ่งลมให้แห้งเนี่ยค่ะมันจะใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมงอยู่นะคะประมาณครึ่งวันคุณยายก็เลยเตรียมทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เป็นครึ่งหัวนะคะที่เมื่อกี้มีรอยผ่าครึ่งหัวคุณยายมาทำเรียบร้อยละแช่น้ำปูนใส15นาทีน้ำปูนนะคะ15นาทีแล้วก็เอาออกผึ่งลมค่ะให้แห้งทีนี้เราก็มาดูภาชนะค่ะ ภาชนะเนี่ยเราจะใช้ควบแน่นนะคะเพราะภาชนะคุณยายก็จะมีกล่องที่มีฝาแล้วก็ไม่มีรูนะคะเพราะเราเดี๋ยวจะควบแน่นน้องเขา วัสดุที่ใช้ค่ะ วัสดุที่ใช้ในการเพาะชำนะคะ คุณยายก็ใช้2อย่างเองค่ะ ก็คือใช้ดิน1ส่วน ดินถุงเนี่ยค่ะ ร่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทรายอีก1ส่วน แต่เทคนิคของคุณยายก็คือ2ส่วนนี้คุณยายก็จะ ใส่น้ำลงไปค่ะ พอชื้นค่ะ พอชื้น อย่าถึงขนาดแฉะ ทีนี้บางคนบอกว่า แล้วพอชื้นคุณยายจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าชื้นแล้ว เราใช้กำค่ะ เดี๋ยวคุณยายกำให้ดูนะคะ ว่าลักษณะที่เราต้องการพอชื้น แต่ไม่แฉะเนี่ยกำแล้วจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ 2ส่วนเองค่ะ ดินร่อน1ส่วน แล้วก็ทรายก่อสร้างก็เอามาร่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่วัสดุปลูกนะคะ แต่ว่าเราใช้วัสดุปักชำนะคะ น้องเขายังไม่มีรากเลยเนี่ย ก็ต้องให้ทุกอย่างเนี่ยมันละเอียด น้องเขาก็จะได้แทงรากได้อย่างง่ายๆ สะดวกนะคะ คำว่าพอชื้นของคุณยายก็คือ เมื่อเรา คนให้จนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ คนให้เข้ากัน เราลองกำดูค่ะกำดู นี่ค่ะ ถ้าเรากำแล้วเราแบมือนะคะ เขาอยู่เป็นก้อนนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะเป็น เละนะคะ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเกือบใช้ได้แล้วค่ะ คุณยายจะเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ เกือบใช้ได้ละ ถ้าเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวก็จะแฉะเกินไป ถ้าแฉะเกินไปก็จะเน่านะคะ ถ้าแห้งเกินไปเขาก็อาจจะ งอกลำบากสักน้อยนึง เพราะฉะนั้นก็พอชื้นนะคะ อย่างคุณยายว่า เดี๋ยวคุณยายกลับให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าพอชื้นของคุณยายเนี่ยหมายความว่าอย่างไร นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ เราก็ใส่วัสดุลงไปในกล่องค่ะที่เราจะ ปักชำน้องเขาให้สูงสักประมาณ1นิ้วครึ่งค่ะ1นิ้วครึ่ง ใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยวัสดุปักชำ ให้ได้ประมาณสัก1นิ้วครึ่งนะคะ หรือ2นิ้วค่ะ คุณยายชอบให้สูงสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า กว่าที่เราจะเอาน้องเขาออกมาเปลี่ยนลงกระถางได้ก็คือน้องเขาจะต้องงอกราก แล้วก็มีใบแล้วค่ะ ก็คือมีลักษณะครบเป็นต้นแล้วนะคะ มีรากแล้วก็มีใบด้วยค่ะ เราถึงจะย้ายน้องเขามาลงกระถางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่น้อยเกินไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องเขาเนี่ยก็จะถูกจำกัดด้วยเนื้อที่ในการที่เขาจะงอกรากนะคะ แล้วก็บอนดำสตูลเนี่ยก็จะใหญ่กว่าบอนสีค่ะ แต่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นก็ให้เนื้อที่น้องเขาเยอะนิดนึงนะคะ แล้วเราก็นำน้องเขาค่ะ ลงมาปักชำ เดี๋ยวคุณยายใส่ให้น้องเขาได้มีเนื้อที่อยู่เยอะหน่อยนะคะ สูงขึ้นมา สักหน่อยหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเอาน้องเขาลงแล้วปิดฝาแล้วเราจะไม่เปิดอีกเลยนะคะ ไม่ต้องเปิดมารดน้ำนะคะ เน้นย้ำค่ะ ไม่ต้องเปิดค่ะ ปิดแล้วก็ชิวๆไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เพราะว่ากล่องมันใสใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะดู ได้ว่าน้องเขาเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง กล่องจะมองเห็นนะคะ เป็นกล่องใส เดี๋ยวคุณยายใส่ไปให้หมดเลยดีกว่า เพราะว่าก็ประมาณ นิ้วครึ่ง2นิ้วนะคะ ได้ อย่างที่คุณยายบอกคือเขาจะ ต้นใหญ่กว่าบอนสีทั่วๆไป เวลาที่เราจะย้ายน้องเขาก็คือเขาจะต้องมีรากแล้วก็มีใบแล้วอยู่ในนี้ค่ะ เขาต้องอยู่ในนี้นะคะ อยู่นี้ไปอีก1เดือนค่ะ 3 อาทิตย์ถึง1เดือนเลยค่ะ ถึงจะเปลี่ยนที่อยู่ให้น้องเขา เพราะฉะนั้นก็ให้เขาได้มีที่แตกรากนะคะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็นำน้องเขาวางแล้วค่ะ การวางนะคะ ต้องเอาทางเนื้อลงค่ะ แล้วทางเปลือกนี่ค่ะ ที่เป็นตุ่มตาที่เขาจะงอกไปข้างบนค่ะ เอาเนื้อลงนะ เอาตุ่มตาขึ้นนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะปักไม่เต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ที่ ทำเพิ่มวันนี้ก็จะเอาปลูก นะคะ หลังจากที่น้องเขาแห้งแล้ว ตอนนี้ยังไม่แห้ง คุณยายยังแช่อยู่ แช่สัก15 นาที เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็พอดีนะคะ เอาขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ไปผึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอาน้องเขามา วาง เอาทางเนื้อลงนะคะ ทางเนื้อลง เอาทางเปลือกขึ้น ทางที่จะเป็นตานะคะ ตุ่มตาที่เมื่อกี้คุณยายให้ดูนะคะ เอาทางตุ่มตาขึ้น นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้นี้มีความชื้นแล้ว เราใส่ความชื้นไปพอเหมาะพอควรแล้วนะคะ ก็ปิดฝาเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องให้น้ำอีกแล้วนะคะ ปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝาได้เลย แล้วก็ประมาณ3สัปดาห์นะคะ ก็น่าจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องเขาแล้วนะคะ แล้วพอครบ1เดือนน้องเขาก็น่าจะมีใบนะคะ ขึ้นมาละ แต่เป็นต้นขึ้นมาละนะคะ ก็ปิดกล่องก็ได้เลย เอาละค่ะ อีกประมาณ 3 สัปดาห์หรือ 1 เดือน คุณยายก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าน้องเขาเจริญเติบโตและเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่เป็นวิธีแรกนะ คุณยายผ่าหัวให้ดู ส่วนครั้งต่อไป คุณยายจะเป็นผ่าเป็นท่อนๆค่ะแล้วไม่ต้องมาใส่ควบแน่นแบบนี้ ก็จะลงปลูกได้เลยสำหรับบอนดำสตูลก็รอคลิปต่อไปนะคะสำหรับการหั่นเป็นท่อนๆ โดยการขยายพันธุ์เช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ผ่าหัวแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะทุกท่านที่รับชม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ